สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะที่โรงแรม Reutemann Seegarten นะคะที่เมืองลีเรามารับประทานอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ค่ะ อันนี้สามารถเข้านั่งที่ในห้องอาหารได้ปกตินะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันว่ามีอะไรบ้าง บรรยากาศยามเช้านะคะที่โรงแรม Reutemann Seegarten โต๊ะอาหารจัดไว้สวยงามค่ะ แขกบางท่านก็นั่งข้างนอกค่ะ วันนี้เรานั่งข้างใน อาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ จะมีพนักงานหยิบให้ เครื่องดื่ม น้ำดื่ม น้ำผลไม้ไปหยิบเองค่ะ
Oh, I have also other
Danke schön
drinks.
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราจะทานอะไรบ้างวันนี้ที่จัดไว้นะคะ ดื่มอะไรกดเอง อันนี้แยมหลากหลายชนิดค่ะ อันนี้โยเกิร์ตผลไม้ อันนี้ชาค่ะ ชาหลากหลายชนิด What is that?
Here you have some vegetables. This I think it's vegan. It's vegan food, gluten free.
มุมนี้ใครอยากได้อะไรก็พนักงานหยิบให้ค่ะ มาแล้วบางส่วนค่ะ โอเค Guten Appetit
Ja, guten Appetit. So.
อาหารเช้า ไข่คน เบคอน อันนี้ขนมปัง โรเชน แล้วก็มีครัวซองค่ะ โอเค Guten Appetit
Ja, Dankeschön.
นี่ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่ทานผลไม้ไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาทานขนมปังค่ะ Brötchen Bavaria Brötchen เนี่ย
Mhm.
ทานผักบ้าง มีชีส มีเบคอนนะคะ แล้วก็มี แฮม โอเค ทานค่ะ